แดงสองแดง แล้วฮะแดงแล้วฮะ บรรยากาศฝนจะตกเลย ไปไปไปฝากกันตรงเร็วสองแดงแล้ว รอทุกวัน จริงปะ ห้ามโกหกนะ ก่อนซ้อมร้องให้ฟังสักท่อนได้ไหม เพลงนี้ถ้าเกิดเอ่ยมาทุกคนรู้แล้วแหละว่าร้องเพลงอะไรอ่ะไม่อยาก spoil อ่ะ แต่ทุกคนน่าจะร้องได้ สวัสดี600 คน ฝากกันตรงด้วยจ้า มาตรงกันได้นะจ๊ะ ขอบคุณหนึ่งแดงนี้น่ารักมาก ร้องเพลงอื่นก็ได้ บรรยากาศขอบคุณหนึ่งแดงครับเป็นสามแดงครับบรรยากาศอย่างนี้อ่ะร้องเพลง ให้เข้าบรรยากาศ ขอบคุณที่สองแดงเป็นห้าแดงแล้วครับใส่หมวกแล้วหรอ หมวกของพี่บิวซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด อันนี้นาฬิกาของ เพื่อนเอิญซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดเสื้อมันคนใช้เป็นของขวัญวันเกิด หลับรอละ ร้องเพลงเมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านก โผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันล่องลอยลับไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย สวัสดีครับ เมื่อต่างเราก็รักสวัสดีน้องบีมคิดถึงคิดถึงเหมือนกัน ไม่มาเจอรอบหน้าเอาเซรามูนกล้าใส่ไหม <coughs> เซรามูนเลยเหรอ เซรามูนเลยเหรอ ไม่กล้า ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า เสื้อส่งไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เสื้อส่งแล้วนะครับทุกคน เสื้อต้องทยอยส่งนะครับมีส่งไปแล้วล็อตหนึ่งแล้วก็วันนี้ผมส่งไปอีกล็อตหนึ่งนะครับ คืออะไรลงไปนอน มันไม่รู้อ่ะมันอยากนอนอ่ะเห็นพอเห็นหญ้าแล้วมันอยากนอนมันอยาก ลงไปกิ้ง ตื่นชาติที่แล้วเกิดเป็นหมาก็ไม่รู้เห็นหญ้าแล้วอยากไปกิ้ง ใส่ย้อนหลังไม่เป็นไรหรอกเนาะอุ้ย ได้อยู่แหละ <coughs> มันเป็นเสื้อวินนะ จริงเหรอ ตัวเนี้ยเหรอ ไม่ทันแล้ว